วันนี้เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อน ตัวนี้เป็นสูตรนะครับ เดี๋ยวจะส่งไปกับเครื่องใส่ไปไว้ให้ในหม้อ เอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลย ดูความเรียบร้อยกันก่อน พลาสติกต่างๆ แล้วกระดาษพวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับ แนะนำว่า พลาสติกตัวนี้ ควรแกะแล้วก็ด้านนี้ยังไงก็ต้องแกะครับ เพราะว่าการใช้งานการทำทุกครั้งเราต้องมองไฟครับสำคัญมาก บางคนไม่แกะผมก็ไม่รู้ว่าทำได้ยังไง เลยเลยต้องเน้นก่อนว่าควรจะต้องแกะ โอเคมาดูความเรียบร้อยโดยรอบครับ ขนาดเครื่องเล็กๆ ขนาดในการทำอยู่ที่หม้อครับ ไม่ใช่เครื่อง โอเค มาดูการทำงาน มอเตอร์จะทำงานได้สองระบบครับ ไฟบ้านเสียบโดยตรงได้เลย ปลั๊กสีดำเส้นนี้เป็นสาย outdoor เส้นใหญ่ ดูใหญ่มาก เสียบโดยตรงได้เลย ส่วนแบตเตอรี่มีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับ แดงบวกดำลบ เสียบเสียบให้ตรงสีตรงขั้ว เวลาอีกฝั่งหนึ่งมาคีบก็ต้องคีบแบตให้ ตรงขั้วนะครับ แดงบวกดำลบ หรือว่าแบตทั่วไปก็จะมีสีบอกอยู่แล้ว ใช้แบตสิบสองโวลต์ ลูกเล็กขึ้นไปใช้ได้หมดครับ มาดูการทำงาน เคาะมาขวามือ อ่าดูกัน มาร์กการกวนรอบที่เหมาะสมคือจุดสีแดง ขวามือตรงนี้คือระบบไฟบ้านครับ มอเตอร์ปั๊มกวนเร็วได้ ถ้าตรงกลางคือปิด ถ้าเคาะมาซ้ายมือตัวนี้ทำงานด้วยระบบแบตเตอรี่ครับดู ปรับกวนเร็วได้เหมือนกัน โอเค การล้างทำความสะอาดนะครับ ถอดสลักตัวนี้ออก ดึงแยกชุดมอเตอร์ออก มอเตอร์เช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ตัวนี้ห้ามล้างน้ำ เป็นระบบไฟรับประกันให้หนึ่งปีครับ มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลยครับ เคลมให้ไม่มีปัญหาเลย หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้ว ทั้งชุดนี้ทั้งเครื่องเนี้ยล้างน้ำได้เลยครับ หม้อก็เอาไปล้างเหมือนภาชนะทั่วไป สกปรกมากๆ ใช้ฝอยเหล็กขัดเลย ไม่ต้องกลัว หม้อสแตนเลสขัดได้ไม่มีปัญหาครับ ไม่เหมือนหม้ออลูมิเนียม ยิ่งขัดยิ่งบางแล้วก็อ่อน แผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ หัวแก๊สต้องสะอาดนะครับ ทุกครั้งที่ล้าง เน้นว่าควรจะขัดหัวแก๊สใช้ฝอยเหล็กขัด หรือว่าแปรงทองเหลืองขัดก็ได้ ต้องใสสะอาด ไม่ควรมีคราบสกปรก หรือว่าเศษคราบอะไรพวกนี้ติดบริเวณหัวแก๊สเนี่ยทำให้ ความร้อนตกแล้วก็เปลวไฟเปลี่ยนสี ช่องอากาศ
ตัวนี้ต้องเปิดให้สุดครับ เวลากรณีเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้
ใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้น เดี๋ยวในคลิปที่ส่งให้จะมีบอกครับว่าแรงดันสูงกับแรงดันต่ำต่างกันยังไง ให้ดูให้ครบก่อนใช้งานนะครับสำคัญมากห้ามใช้ผิดเด็ดขาด ดู ถ้าเราเซตถูกไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าครับกรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุด เปลวไฟจะเป็นสี จะเป็นไฟลอยๆครับสังเกตง่ายไฟเขาจะลอย หรือว่าถ้ารูอากาศเล็กๆตรงนี้ตัน อากาศก็ไม่พอ ไฟก็ลอยเหมือนกัน ต้องเป็นเปลวไฟสีฟ้าแบบนี้ครับ ความแรงไฟในการใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้ครับ โอเคครับ